ครับผมคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการปลดล็อกรหัสหน้าจอตัว A5 2020 กันนะครับผมหรือว่า A5 2020 กันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ก่อนไปปลดเราจะต้องรู้โมเดลตัวเครื่องก่อนนะครับผมว่าโมเดลตัวเครื่องตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับผม เราก็ไปที่โทรฉุกเฉินเหมือนเดิมนะครับผมกดดอกจันสี่เหลี่ยม899สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า software version นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแค่การดูโมเดลตัวเครื่องเฉยๆนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็น cph1931 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่นิ้วโป้งชี้อยู่ตรงนี้นะครับ โมเดลดูตรงนี้นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน9 นะครับผม ส่วนเวอร์ชันของตัวเครื่องจะเป็นเวอร์ชัน A49 ดูตรงนี้นะครับผม A49 ตรงนี้นะครับ เป็น cph 1931 EX-11 แล้วก็ A49 นะครับผม ทีนี้นะครับผมวิธีการปลดรุ่นนี้นะครับผมหลักๆเลยนะครับ จะมีอยู่ หลักๆเลยนะครับ จะมีอยู่ ประมาณ 2 วิธีนะครับผม ก็คือวิธีแรกที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการที่ว่า แกะเครื่องนะครับปลดผ่าน ISP นะครับผมจ้ำลวดขึ้นมา 4 เส้นนะครับผมปลดผ่านกล่อง UFI นะครับผม ตัวนี้จะเป็นวิธีนี้จะเป็นวิธีการที่ต้นทุนที่จะ save ต้นทุนได้เยอะพอสมควรนะครับผม ราคาก็จะไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าปลดวิธีนี้ปลดผ่านกล่อง UFI นะครับ กล่องตัวนี้นะครับ ปลดผ่าน UFI นะครับ แล้วก็แต่วิธีนี้ต้องแกะเครื่องนะครับ แกะฝาหลังแล้วก็เอามาจำลวดนะครับ เหมือนกับ รุ่นทั่วไปที่ทำลงช่องนะครับ ที่ต้องแกะเครื่องนะครับ แล้วก็อีกวิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 จะเป็นการปลดแบบ ผ่าน user นะครับผมหรือว่าใช้ ID password นั่นเองนะครับ วิธีที่ 2 นี้จะไม่ต้องแกะเครื่องนะครับผมแต่จะมีต้นทุนในการปลดที่สูงพอสมควรนะครับ สูงมากนะครับ วิธีนี้ส่วนมากผมจะเอาไว้ใช้สำหรับตัวท็อปๆเท่านั้นนะครับ ตัวประมาณ มือถือประมาณรุ่นละ 7-8 พันขึ้นนะครับ ผมถึงจะใช้ user มาแฟดนะครับผมหรือไม่ก็มือถือที่เป็น UFS นะครับ ชิป UFS นะครับ เอามาแฟดมันถึงจะคุ้มนะครับผม ส่วนรุ่นนี้มันครับมันยังพอมี pinout ยังพอจำได้อยู่นะครับ เราก็จะจำเอานะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้จำยากอะไรนะครับ รุ่นนี้โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะครับผมอันแรกแล้วก็ปิดเครื่องลงก่อนนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำแนวทางให้ฟังนะครับ ผมว่าหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมบางคนจะงงว่าเอ้ยทำไมไปถามบางที่เขาไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ แต่ทำไมราคาแรงจังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำไมบางที่ราคาถูกครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แต่ต้องแกะเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าบางทีมันมีต้นทุนจริง ๆนะครับโอเค ถามว่าการแกะเครื่องก็ ก็ไม่ได้แกะยากอะไรนะครับ แล้วอีกอย่างข้อดีของการแกะเครื่องปลดคือเราไม่ต้องรอ user นะครับ ไม่ต้องรอบางที user อาจจะเซิร์ฟเวอร์ปิด คนใส่รหัสไม่ว่างก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในบ้านเราก็จะฮิตเป็นแบบแกะเครื่องนะครับ ใช้ user ก็เอาไว้ใช้สำหรับตัว top ๆนะครับผม top ตัวนี้ยังเป็น พอจำได้อยู่นะครับแล้วก็ไขน็อตไปให้ครบนะครับ น็อตก็ประมาณ10กว่าตัวนะครับผมไขทั้งบนทั้งล่างนะครับ โอเคครับผมหลังจากเราไขน็อตเราก็ตรวจดูนะครับว่ามันจะมีน็อตจุดไหนอีกไหมนะครับลองดูดีนะครับบางทีมันจะมีวอยสติกเกอร์ขาวๆแปะอยู่นะครับหรือเป็นวอยสติกเกอร์สีดำให้เราแกะดูดีๆนะครับถ้ามันงัดไม่ขึ้นเราอย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยว body มันจะหักนะครับผมโอเค พอเราไขน็อตครบทุกตัวแล้วนะครับ ให้เราถอดถาดซิมออกนะครับอย่าลืมเลยนะครับตรงนี้ ถ้าไม่ถอดถาดซิมยังไงมันก็งัดไม่ขึ้นนะครับโอเค พอถอดถาดซิมออกแล้วปุ๊บใช้เล็บนะครับผมจิกตรงนี้เลย จิกตรงนี้นะครับแล้วไล่กรีดเลย จะเป็นประมาณนี้นะครับการแกะ ส่วนวิธีการเอาฝาหลังตัวนี้ออกผมมีคลิปแยกนะครับผมการเอาฝาหลังตัวนี้ออกนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมแต่มันจะมีกาวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เดี๋ยวผมจะอัพลงไปในช่องเป็นคลิปแยกนะครับการเอากาวฝาหลังออกโอเค หลังจากเราขันน็อตเสร็จเราก็ใช้เล็บนะครับไล่กรีดได้เลยนะครับเป็นประมาณนี้ โอเคสังเกตนะครับว่ามันยังแน่นๆนะครับถ้ามันยังแน่นๆบนๆอย่างนี้นะครับผมลืมขันน็อตไปตัวหนึ่งเห็นป่ะครับ ตัวนี้นะครับมองเผินๆแทบไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะเนียนไปกับตัวซิงค์เลยนะครับผม แต่เราอย่าไปฝืนงัดนะถ้ามันไม่ออกนะครับ โอเค พอไขน็อตออกเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับออกง่ายเลย ง่ายแล้วครับทีนี้ ปลดแพแบตออกก่อนเลยนะครับอันดับแรก พอปลดแพแบตออกปุ๊บนะครับมันจะมีน็อตที่ตัวบอร์ดนะครับผมยึดไว้ประมาณ ที่มองเห็นตอนนี้น่าจะ1จุดคือจุดนี้นะครับ เราก็ไขออกเลย แล้วก็ปลดสายสัญปลดแพสัญญาณนะครับ โอเค น่าจะขึ้นแล้วแหละนะครับ แกะตัวนี้ออกมานะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้เราก็ หาอะไรมา เราก็จะได้บอร์ดตัว A5 2020 มานะครับ ตัวบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กล้องประมาณ4ตัวนะครับผม กล้องอย่างเยอะนะครับ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ กล้อง5ตัวนะครับเอา กล้อง5ตัวนะครับผม หลัง4หน้า1นะครับ กล้อง โอเค จุดที่เราจะจ้ำจะเป็นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวนี้แหละ เราก็ต้องเอาทองแดงออกก่อนนะครับ ครับผม เราก็มาถึงขั้นตอนการจำลวดกันนะครับ ผมก็จะจำลวดประมาณนี้ครับ ใช้ลวดนะครับ มันจะเป็นลวดเส้นเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ ที่มือผมถืออยู่อย่างนี้ ก็จะเอาแตะลงไปกับหัว R นะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ต้องทำผ่านกล้องเท่านั้นนะครับผม โอเคครับ เราก็ได้จำลวดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจำลวดเสร็จ จำขึ้นมา4เส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลง body กันนะครับ เพราะว่าตัวแผ่นมันได้มาลายนี้แล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ครับผม หลังจากเราจำเสร็จนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม UEFI eMMC Toolbox ขึ้นมานะครับผม โอเคครับ ติ๊กตรงนี้นะครับผม ติ๊กตรงนี้นะครับ ปรับ clock สัก 48 นะครับ แล้วก็กด Ident ดูนะครับ เจอไหมนะครับโอเคถ้าไม่เจอประมาณนี้นะครับ บางที ไฟลวดมันอาจจะไม่พอนะครับ ไม่เจอก็ลองเล่นไฟดูนะครับผม ลองปรับไฟสัก 3.3 ไม่เจอลดไฟเป็น 1.8 นะครับ ไฟ 1.8 เจอนะครับผม บางทีถ้ามันจำไม่เจอเราลองเล่นไฟดูนะครับรุ่นนี้ก็จะมีปัญหาที่จำไม่เจอกันบ่อยนะครับผม อย่าลืมใส่แบตด้วยนะครับไฟที่ก้นชาร์จอย่างเดียวมัน เหมือนจะไม่พอนะครับผม อันนี้ผมจะดูดเอา ค่าสัญญาณไว้ก่อนนะครับ ไปที่คำว่า Special Task นะครับผมกด Ident ก่อนสักรอบ รุ่นนี้มันจะชอบมีปัญหาที่จำไม่ค่อยเจอนะครับ ปรับเป็น1บิตด้วย โอเค Special Task นะครับผมแล้วก็ Factory เลยนะครับ Factory Reset เลย ก็จะ Factory นานหน่อยนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับโอเคพอเสร็จแล้วมันจะขึ้นดันอย่างนี้นะครับเราก็กด ident ดูสักรอบนะครับเพื่อเช็คดูว่าค่าบูตมันยังอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับผม บูตยังเป็น0 คูณ 38เหมือนเดิมนะครับบูต Qualcomm ทีนี้เราก็ปิดตัว UEFI แล้วก็ ไปถอดลวดแล้วก็เปิดเครื่องกันเลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาประกอบกันนะครับก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปด้วยนะครับ ซิลิโคน ก็ประกบลงไปนะครับ ใส่ซิลิโคนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาบอร์ดไปประกบดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไขน็อตก็ได้นะครับ เดี๋ยวทดลองเปิดเครื่องดูก่อน เดี๋ยวเราจะมาไขน็อตทีหลัง โอเคครับผมติด Oppo ขึ้นมาแล้ว เราก็รอนะครับ ผมหาอะไรมาลองก่อนนะครับเอาเป็นอันนี้ก็ได้ ลองไป โอเคครับผมพอมันเข้าหน้าหลักได้เรากดตัวนี้เลยนะครับ emergency call ดอกจันสี่เหลี่ยม813สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อบังคับเข้าหน้าหลักนะครับผม รอสักครู่นะครับ หลักได้ทีนี้เราก็จะไปประกอบเครื่องกันนะครับผมเรารู้แล้วว่าเครื่องตัวนี้ปลดรหัสหน้าจอผ่านแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วนะครับได้ถึงหน้านี้ ครับทีนี้เราก็เอาตัว ฝาหลังมาประกบได้เลยนะครับ วิธีประกบก็ประกบเข้าไปได้เลยนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ ประกบแล้วก็บีบๆอย่างนี้ได้เลยนะครับผม เราก็ตรวจดูว่ามันสนิททุกทางไหมนะครับ อันนี้ลงหมดทุกทางเลยแล้วทางนี้ไม่ลงเราก็ ขมๆนิดๆนะครับ ลงสนิทไม่ติดอะไรนะครับผมถ้ามันติดอะไรมันแน่นมันขมไม่ลง อย่าไปบีบแรงนะครับเดี๋ยวมันจะ body มันจะหักนะครับ ทีนี้นะครับผมเราก็เอาตัวน็อตมาขันนะครับน็อต10 กว่าตัว ขันเข้าไปนะครับ น็อตเยอะมากนะครับรุ่นนี้ นี้นะครับผม เราก็ใส่ตัวนี้ลงไป โอเค กาวเดิมนี่ผมเชื่อว่ายังเหนียวอยู่นะ แต่ว่าผมจะเพิ่มกาวอยู่สักนิดหน่อยนะครับ ผมหลังจากเราใส่กาวเสร็จนะครับ เราก็ประกบลงไปเรื่อยๆนะครับผม แบบเดิมเลยนะครับ มันจะเนียนเหมือนเดิมนะครับผม จริงๆกาวไม่ต้องใส่เยอะนะครับ โอเคครับ เราก็มาลองเทสเปิดเครื่องดูนะครับ <laughs> อันนี้เครื่องไม่ได้เปลี่ยนจอนะครับ แต่ใส่ฝาหลังเราต้องติดยางอย่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อว่ารอกาวมันแห้งสักหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเอายางออกนะครับผม อันนี้ก็จะเสร็จจะส่งงานแล้วนะครับ ปรับภาษาก่อนนะครับผม Language กับ Region นะครับ Region มันจะเป็นโซนนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นไทยเวลาก็จะออโต้มาเป็น โอเคครับผมสำหรับคลิปการปลดรหัสหน้าจอ A5 2020 ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ